คอนเทนเนอร์เพียบเลย
น่าจะใช่ แต่เห็นแค่ตี้เดียว ตรงคอนเทนเนอร์ ที่โดดนะเราดูร่มกลาง
ซ้ายเราเคลียร์ทั้งเวิร์งเลยฮะ คอนเทนเนอร์เพียบเลย
คอนเทนเนอร์กี่ตี้วะเนี่ยสามตี้
ผมว่าไม่ได้การแล้วเล่นอาร์ค ไม่เข้ามือผมต้องเล่น
เฮ้ยเฮ้ยมันออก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 
ใครออก
มันกำลังซ่อนรถอยู่ ปิงส้มปิงส้ม
ไม่เห็นไม่เห็น
เชี่ยมึง เห็นได้ไงวะ
โอ้ลงมาดิ
พี่ระวังล่างขึ้น
ฟรีฟรีฟรีมาร์คส้มไอ้มาร์คชมพูมาร์คไอ้ตัวชมพูฟรี
มองกันไหม
น็อกแล้ว เหลืออีกนะเหลืออีกเหลืออีก เฮ้ย
9ตัว สวยบู
ระวังล่างขึ้นแค่นั้นแหละพี่
เฮ้ยสโมกขึ้นตรงนี้
มีตรงนี้เหลืออีกตัวหนึ่งชุดขาว
เดี๋ยวมันได้ดาดฟ้า
นี่นี่นี่
ตายหมดตายหมดตายหมด <laughs>
ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหน ระวังซ้ายนะระวังซ้ายระวังซ้าย
สีส้ม
ระวังบ้านเนี่ย
เฮ้ยโดนแล้วกูโดนแล้ว
บอกแล้วระวังซ้าย
เฮ้ย ฮึบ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 ผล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 
ขามาหน่อยขามาหน่อยขามาหน่อย
บูมบูมไปต้องไปตรงนู้นต้องไปตรงนู้นต้องไปตรงนู้น
อยู่เฉยไปอยู่เฉย 3 4 3 4 2 เออตัวสโมกนี่นี่นี่มานี่มานี่ เชี่ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ตรงไหนก่อน ตรงหิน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 
ตรงไหนบูม หินไหน
หินหน้าหินหน้าหินหน้าเลย เนี่ยหินนี้หินนี้
เจอแล้วตรงต้นไม้ตัวนึง
ขอโทษครับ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 
อุ้ยโอ้โห ฮะ
โอ้เป็ก
ครับ
ไม่ได้วะ
อืม
พี่บูมระวังหน้านะ เอาไหลเราไหลลงมาได้
ไม่ได้ว่ะเป็ก
พัดลมไหมก่อน
นะ ได้ได้ ได้ครับ ตรงนั้นแถวเนี้ย
มันเหลือตรงหิน อยู่ตรงโล่อยู่ตรง
เฮ้ย โล่โล่
ตูมโยนระเบิดไปตรงม้าเขียวได้ป่ะน่ะ
ไม่มีระเบิดไม่มีระเบิด
โอ้โห
ขวาล่างมียิงขวาล่างมียิง
อุ๊ย เอ๊ะ มงไปแล้ว
ระวังซ้าย เฮ้ยแม่งนอน
โอ้โหเหี้ยนอน
สวย
สวย บูมถมสโมกลงไป
ไม่ความยากความยาก
อืม
รอซ้ายเราดักซ้ายเราดักซ้าย น็อกอีก
สวย
สโมกบูมสโมกเอก
สโมกแล้ว
เอองั้นอันนี้เอาไว้ให้เธอใช้นะ
พี่
อ้วน
อันนี้
ตรงไหนพี่
หมด
เย็ด
สวย
อ้วนอันนี้เอาไว้ให้อ้วนใช้นะ อันน่ะ
มันต้องอย่างนี้สิ
เอ้ยเอาเรื่อง